ก่อนก็ต้องขอบคุณพี่ไก่และ Open Source นะครับ ที่ส่งเจ้าตัวจอตัวนี้มาให้นะ ของ arzopa นะครับ ชื่อรุ่นว่า z หนึ่ง F C นะหรือว่า z หนึ่ง F C นะครับผมเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ที่พี่ไก่ป้ายยามานะ เขาบอกว่าพี่ไก่คือเจ้าของร้าน <laughs> Open Source นะ พี่ไก่บอกว่าเอ่อรีวิวจอตอนนี้มันมีหลายยี่ห้อ อันนี้ลุงแมว quote มานะ ที่เอ่อถูกมากมายนะครับ แต่ว่าเนื้องานใน body รูปร่างสีต่างกันมากเนอะของ arzopa เนี่ยดูดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปซื้อหน้าร้านของ Open Source นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ที่สำคัญมากนะ คือเสียแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าอยากซื้อใน Shopee ลุงแมวก็ใส่ลิงก์ไว้แล้วนะ ก็ขอมาเล่าว่าลุงแมวลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ น่าจะใช้จอตัวนี้จริงๆ พี่ไก่ส่งมาน่าจะนานเลยเหมือนกันนะ แต่ว่ามาแกะแล้วก็ลองใช้น่าจะประมาณ สอง อาทิตย์นะครับผม แล้วก็ ช่วงที่รู้สึกว่าจอที่มันแสดงพลังสุดๆเนี่ย คือช่วงที่ลุงแมวเอาไปต่อกับตัว PlayStation ห้า นะ ก็ต้องบอกว่าว้าวแบบว้าวจริงๆนะครับ เพราะว่าพอต่อปุ๊บเนาะต่อให้มันเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะ แต่ด้วยความที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ใช่ไหม มันก็จะมีความนิ่งอะถ้าท่านผู้ชมมีประสบการณ์กับจอระหว่างตัว หกสิบ เฮิรตซ์นะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ เมื่อไหร่ที่เราได้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์แล้วเราเปิดขึ้นมา มันจะมีความนิ่งของมันประมาณหนึ่งนะ แล้วพอได้เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ ของ PlayStation ดัน อันนี้ลุงมาไม่แน่ใจนะ เพราะมันเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ด้วยหรือเปล่านะครับ เมื่อไหร่ทำให้ภาพแจ่มจรัสนะ ความนิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เนี่ยมันทำงานจริงๆนะครับ เมื่อเราต่อกับ PlayStation ห้า นะ มาลองต่อ Death Stranding นะครับ ลองต่อเล่นกับเอ่อ Assassin's Creed เนอะ แล้วก็ที่รู้สึกว่าเป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยกลายเป็นตัวเอ่อ Horizon Forbidden West นะ สวยมาก สวยแบบสวยสุดๆ คมทะลุหลุดออกมาจากจอนะ ก็เลยรู้สึกว่า อืม ตัวคุณภาพของจอตัวเนี้ย ถ้าด้วยราคาประมาณนี้นะ สี่พันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยรู้ไหมว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ จอพกพา สิบหก นิ้วนะ แล้วก็หลายคนอาจจะถามว่า เฮ้ย ขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยมันโอเคไหมยังไงนะ ลุงแมวคิดว่าถ้าเกิดอยู่ในระยะประมาณอย่างเงี้ยครับ ก็คือสุดแขนเราเนอะ น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า เซน นั่งใกล้ๆนะนะ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ นั่งดูแล้วก็ข้อดีของการนั่งใกล้ประมาณนี้มันก็พอเรานั่งใกล้จอใช่ไหมมันเห็นรายละเอียดนะ พอจอมันใหญ่ขึ้นนะเราก็นั่งไกลออกมาเรื่อยๆถูกป่ะ อันนี้มันก็เป็นอีก character หนึ่งแล้วที่ลุงแมวชอบคือลุงแมวรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะ ลุงแมวเคยไปร้านเกมนะ แล้วก็เขา set up จอประมาณนี้นะครับ เหมือนเป็นชุดเล็กนะ แล้วก็เสียบกับตัว Nintendo Switch อะทุกครั้งที่ลุงแมวเห็นนะลุงแมวชอบนะลุงแมวว่ามันชวนฝันอย่างบอกไม่ถูกนะ เหมือนกับชุดเล่นเกมส่วนตัวของเราอย่างเงี้ย อันนี้มันจะมี character ตัวนั้นอยู่นะครับ โดยที่การเชื่อมต่อนะ เขาให้มา สามพอร์ตนะนะครับก็จะมีผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ นะซึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ ของตัวจอเนี่ยมินิหรือไมโครไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นหัวเนี่ยเป็นตัวเล็กแหละเนะแล้วก็ตัวเล็กเนี่ยก็จะเชื่อมไปที่ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวใหญ่นะครับลุงแมวเสียบกับ PlayStation ห้า Pro นะคือเอาสายเนี่ยไปเสียบกับตัว PlayStation ห้า นะครับก็ภาพออกเลยนะไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงเนี่ยคือเขาจะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี มาให้อีกสองพอร์ตนะครับซึ่งพอร์ต ยู เอส บี ซี ตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นทั้ง Display Port นะ Display Port ก็คือภาพเข้ามาได้นะครับแล้วก็จ่ายไฟเลี้ยงด้วยนะเพราะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะได้คุณภาพภาพที่ดีนะครับต่อ PlayStation ห้า กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมแล้วก็ต่อตัวปลั๊กไฟนะครับเข้ากับตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี พอร์ตใดพอร์ตหนึ่งก็ได้ซึ่งสำหรับลุงแมวเองอ่ะลุงแมวใช้ตัว power bank นะลุงแมวว่ามันสะดวกดีนะครับเพราะว่า power bank ที่ลุงแมวใช้เนี่ยมันก็ สองหมื่น กว่าวัตต์นะบางอัน สองหมื่นห้าพัน วัตต์นะเหลือเฟือนะในการนั่งเล่นนะครับก็ก็จะเป็นชุดที่แบบ portable อ่ะสายมันก็จะเป็นแบบสายชั่วคราวไงก็ใช้สบายดีนะอันนี้คืออันที่หนึ่งก็เล่นกับ PlayStation ห้า เนี่ยรู้สึกประทับใจมากนะรู้สึกว่าภาพมันเด้งนะครับแล้วก็ลุงแมวก็มาต่อกับตัวเอ่อ Switch สองนะจริงๆวิธีต่อ Switch สองก็เหมือน PlayStation ห้า เลยก็ได้นะครับถ้าผู้ชมต่อกับตัว dock นะ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อกับตัว dock นะครับแล้วก็เสียบมันก็ออกแล้วนะแต่ว่าลุงแมวไม่ได้ใช้ตัว dock แต่ว่าลุงแมวใช้ตัว dock ของตัวเอ่อ Witcher นะครับ Witcher Mobile Dock นะที่เขาส่งมาให้ช่วงนี้ลุงแมว test กับตัวแว่นเอ่อของเขาเหมือนกันนะก็เลยเอามา test ดูนะครับก็เหมือนที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านน่าจะเห็นในวิดีโอ short ไปแล้วนะก็คือใช้ตัวจอตัวเนี้ยแล้วก็เสียบที่ตัว Mobile Dock ใช่ไหมแล้วก็เสียบกับตัว Nintendo Switch สอง ก็จะเป็นชุดแบบเซ็ตพกพาเลยนะครับก็โอเคนะก็สะดวกดีนะครับแน่นอนว่าพอเราต่อที่ Nintendo Switch สองอ่ะเอ่อน่าสนใจนะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพอ่ะมันเอ่ออาจจะเป็นลักษณะของกราฟิกมากกว่าแหละมันก็คงไม่ได้แจ่มจรัสเท่าตัว PlayStation ห้า เนอะแต่ก็โอเคนะสีก็สดใสนวลตาอ่ะจะมี keyword คำหนึ่งขึ้นมาคือสีสดใสนวลตานะครับแล้วก็ใช้สบายนะเล่นเอ่อประมาณสี่สิบกว่าเซนเนี่ยสุดแขนนี่ถือว่าโอเคเลยนะเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังมากๆนะเสียงก็เปิดก็พอได้ยินนะครับคือไม่ถึงขนาดว่าค่อยต้องเงี่ยงหูฟังก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าคาดหวังว่ามันจะแบบดังสุดๆมันก็ไม่ขนาดนั้นเนอะคือก็ได้ยินแหละแต่ว่าเอ่อได้ยินพอใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่ก็ไม่ได้ดังมากอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนอะอีกการหนึ่งที่ลุงแมวว่าใช้ยากนิดนึงคือตัวควบคุมอ่ะมันจะอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมแล้วก็กดเอ่อ <laughs> ในการควบคุมเช่นอยากจะเล่นเสียงอยากจะเล่น brightness อะไรพวกเนี้ยก็ยากนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดทำความเข้าใจกับมันแป๊บนึงอ่ะก็โอเคนะครับคือจริงๆมันอาจจะมีวิธีสะดวกกว่านี้แหละในการปรับเนอะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เจอนะตัวนี้เปิด เอช ดี อาร์ ได้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สูงสุดเนาะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับในตัวจอเองไม่มีแบตนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องพก power bank อย่างที่พูดนะหรือว่าก็เสียบกับตัวปลั๊กไฟนะครับขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วลุงมาว่าเป็นขนาดที่ดีนะคือมันไม่ เล็กเนาะแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่ คือมันกำลังพอดีพอดีสำหรับความบันเทิงส่วนบุคคลนะใช้กับตัว Nintendo Switch สอง นะ ซึ่งรู้ไหมว่ามันฟินมากนะครับ ก็นั่งเล่นเนี่ยที่โต๊ะที่กำลังถ่ายงานอยู่ตอนนี้เนะก็นั่งเล่นไปด้วยลอง test นะอย่างที่ลุงแมวใช้เยอะๆนะ คือลุงแมวใช้เเสียบกับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ให้มันออกจอใหญ่ ก็ถือว่าเป็นมือถือจอใหญ่นะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ถ้าเกิดดูด้วยสายตาคนแก่แล้วเกิดถ้าเทียบกับตัวจอที่ของ arzopa สิบหก นิ้วใช่ไหม พอเรานั่งกินข้าวเงี้ย <laughs> เราก็บางทีเรานั่งกินข้าวคนเดียวนะ เราก็เสียบแล้วก็ดูจอตรงนี้ก็ดีนะ ก็ให้คุณภาพของภาพที่ดีนะครับ แล้วความเด็ดของมันคือ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ซีเรียสมากนะ มันสามารถจบได้ด้วยสายเส้นเดียว อย่างเช่นในเคสของตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันเป็น Display Port ใช่ไหม เราเสียบตัว Display Port นะครับ กับตัวเนี่ย เนี่ยนะ กับตัวโทรศัพท์มือถือใช่ไหมไอตัวสาย ยู เอส บี-C เนี่ยนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี-C เนี่ยก็จะวิ่งไปเสียบที่ตัวจอ arzopa ถูกไหมอ่าแต่ว่าความเด็ดของมันคือมันไม่ได้ส่งแค่ภาพนะ มันเอาไฟจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปเลี้ยงตัวจอด้วยนะครับ มีสายเส้นเดียวก็สามารถ enjoy ได้นะ เป็นเหมือนกับชุดที่แบบเซ็ตแบบคล่องตัวนะ แต่แน่นอนถ้าเกิดท่านผู้ชมเสียบ power bank อีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็น สอง เส้นนะ ภาพมันจะดีขึ้นนะ คือมันจะสว่างขึ้น มันจะแสดงพลังได้มากกว่านะ แต่ว่าถ้าอยากจะเหมือนกับ compact สบายๆเงี้ย เสียบเส้นเดียวก็ได้เหมือนกัน มันจะมีด้านหลังเนี่ยนะ คล้ายๆเป็นตัวกรอบรูปนะครับ ที่จะบิดเอียงแบบองศานี้เนี่ยเอนไปเยอะมากนะ ซึ่งลุงมาไม่เคยใช้เอนเยอะขนาดนี้นะ อย่างเก่งก็แค่นี้นะ แล้วก็เกือบเกือบจะเป็น เก้าสิบ องศาก็ยังไหวนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันก็เอ่อเอนไปได้เนาะ แล้วก็หยุด fix เลยนะ ไม่ไม่เอ่อเขาเรียกอะไร ไม่สั่นไม่อะไรนะ คือเนี่ยดึงไปได้เลย มันจะมี use case ที่น่าสนใจก็คือว่าใช้ตัว ROG Ally เป็น controller ถูกไหม แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นจอแบบนี้ก็โอเคนะ มันก็จะเกือบเกือบเป็นเอ่อโน้ตบุ๊กนะใช่ไหมแบบพกพาไงก็ลุงมาว่าก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเอ่อใครที่จะเหมาะกับเจ้าตัวจอตัวนี้นะ กลุ่มแรกก็คือคนที่เดินทางบ่อยๆอันนี้ชัดเจนมากนะ อาจจะใช้ในความบันเทิงส่วนตัวนะ ดูซีรีส์ก็ได้นะครับ แบบต้องเดินทางตลอดเวลานะ เปิดดูในโรงแรมหรือว่าเอ่อทำงานย้ายที่ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยรู้ไหมว่าได้อยู่นะ หรือว่าแม้แต่การ present งานจอโอเคนะ สู้แสงได้นะครับลุงแมวลองเอาไปต่อเล่นที่ร้านข้าวนะ แสงนี่ก็สว่างจ้านะครับ จอตัวนี้ก็สามารถสู้แสงได้ แล้วก็ไม่เป็น reflect นะ เป็น anti-glare นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพอมาเล่นในห้องปกติที่แสงไม่ได้สว่างมากเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเอาไป present งานได้นะ หมายถึงว่าเอาไปวางสมมติว่าเป็น พนักงานขายใช่ไหมเอาไปวางเพื่อ present อะไรบางอย่างที่บูธอย่างเงี้ยลงมาว่าก็พอไหวแล้วก็คุณภาพของหน้าจอมันก็ดีมากพอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เนาะมันก็เด้งขึ้นมาแจ่มจรัสนะครับแล้วก็เอ่อถ้าเกิดเอามาเป็นความบันเทิงส่วนบุคคลในห้องเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะจอที่สองจอคงมันคงไม่ได้ใช้เป็นจอหลักนะแต่ว่าเป็นจอที่สองจอที่สามหรือว่าในเคสที่ลุงแมวใช้ตอนนี้ก็คือเป็นจอที่แยกออกมาจากชุดของ PC ชุดของโน้ตบุ๊กนะเอาจอวางไว้เฉยแหละแล้วก็พอมานั่งบางทีเราอยากอยากจะแบบมือถือก็ต่อเงี้ยอยากต่อกับแท็บเล็ตแท็บเล็ตก็ต่อเนาะอยากจะต่อกับเครื่องเล่นเกมก็ต่อก็จริงๆมันคล้ายๆกับเป็นตัวจอทีวีหรือจอมอนิเตอร์หรือจออเนกประสงค์อะที่มีขนาด เล็กลงตามเทคโนโลยีที่มันที่มันพัฒนาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะอืมก็ประมาณนี้นะถือว่าถือว่า happy นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะลองใช้ดูก็รู้สึกว่าเออมันมันคุณภาพของภาพมันดีนะแล้วก็มันใช้ง่ายมันสะดวกนะครับก็ ใครสนใจก็ไปส่องได้นะลุงแมวก็ใส่ลิงก์ไว้แล้วหรือว่าเออทักไปที่ร้าน Open Source ก็ได้ลุงแมวก็แท็กเข้าไปเหมือนกันนะครับก็ลองดูน่าจะได้ราคาดีกว่าถ้าเกิดถ้าเทียบกับซื้อบนแพลตฟอร์มนะลองดูแล้วกันว่าท่านผู้ชมสะดวกทางไหนโอเค ลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอกันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน ไปแล้วครับ